สวัสดีครับ ในแวดวงจิตวิญญาณของฮินดูเนี่ย มีหลายเส้นทางมากเลยนะครับ แต่มีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเลือกทางที่สุดขั้วมากๆ กลุ่มอโฆรี นี่แหละครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาดูจะท้าทายความเชื่อเรื่องความสะอาด ความเหมาะสมที่สังคมส่วนใหญ่ยึดถือกันเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันดูว่า จริง ๆ แล้วอะไรอยู่เบื้องหลังแนวคิด หรือวิธีปฏิบัติที่อาจจะดู น่าตกใจสำหรับหลายๆคนนะครับ
ค่ะ จริงๆ ต้องเริ่มจากว่าอโฆรีเนี่ยเขานับถือพระศิวะในปางที่ดุร้ายหรือที่เรียกว่าพระไพรวะนะคะ แต่เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ เลยนะ คือโมกษะ การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งหลักการที่สำคัญมาก ๆ ที่ขับเคลื่อนวิถีของเขาก็คืออทวายตะนะคะ ความเป็นหนึ่งเดียวไม่แบ่งแยกอะไรเลยในโลกนี้
ไม่แบ่งแยก
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดี เลว บริสุทธิ์ สกปรก คือในมุมมองเขามันคือสิ่งเดียวกันหมด ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่ต่างจากฮินดูกระแสหลักมาก
กลับครับ การไม่แบ่งแยกนี่ฟังดูเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งนะครับ แต่ว่าพอเอามาปฏิบัติจริงนี่สิมันน่าจะยากมาก โดยเฉพาะเวลาต้องไปเจอกับสิ่งที่คนทั่วไปเขารังเกียจกัน แล้วแนวคิดนี้เขาเอามาใช้กับการหลุดพ้นยังไงนะครับ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ คือการจะไปถึงโมกษะได้เนี่ย ในแนวทางของอโฆรีเขาเชื่อว่าต้องทำลายมายาให้หมดสิ้นไปก่อน มายาที่นี้ก็คือพวกภาพลวงตา ความเชื่อผิดๆที่มันครอบงำจิตใจเราทำให้เราไปยึดติดว่าโลกนี้เป็นของจริงของแท้ วิธีการของเขาก็เลยแบบว่า พุ่งเข้าใส่เลยค่ะ พุ่งเข้าหาสิ่งที่สังคมมองว่าต้องห้าม หรือน่ารังเกียจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความตาย ความสกปรก หรือแม้แต่ซากศพ เพื่อฝึกจิตให้ก้าวข้ามความกลัว ความขยะแขยง หรือความยึดติดต่างๆ ที่มันฝังอยู่ในใจเรานะคะ
อ๋อ การเผชิญหน้ากับความตายแบบตรงๆสินะครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพจำว่าพวกเขามักจะใช้ชีวิตอยู่ตามป่าช้า โดยเฉพาะที่ริมแม่น้ำคงคาอย่างที่มณิกันทขาดในพาราณสี ที่เป็นแหล่งเผาศพตลอดเวลา ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปถึงวิธีปฏิบัติที่แบบว่าท้าทายความเข้าใจเรามากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ การไปอยู่ในป่าช้าหรือสถานที่แห่งความตายเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองค่ะ ในข้อมูลที่เราศึกษากันมา ก็จะมีการพูดถึงพิธีกรรมที่แสดงถึงการปฏิเสธการแบ่งแยกแบบถึงที่สุดจริง ๆ อย่างเช่นการบริโภคเศษเนื้อจากศพที่ยังเผาไม่หมด หรือที่ถูกทิ้งไว้เพื่อทำลายกำแพงความคิดเรื่องสะอาดสกปรกให้หมดไปเลย หรือการใช้กะโหลกมนุษย์มาทำเป็นภาชนะต่างๆ
โอ้โห
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการเผชิญหน้ากับความตาย ความไม่เที่ยงแบบตรงๆเลย
มีประเด็นที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นด้วยใช่ไหมครับ ในข้อมูลที่พูดถึงพิธีกรรมทางเพศ เช่น การสมสู่กับศพผู้หญิงในบางช่วงเวลา หรือการร่วมเพศเชิงพิธีกรรมกับหญิงโสเภณีที่เขาเรียกว่าชาวาสาดนา หรือไมถุนาทันตรา แนวคิดเบื้องหลังเรื่องนี้มันคืออะไรครับทำไมถึงต้องไปสุดทางขนาดนั้น
อืม เรื่องนี้มันจะเชื่อมโยงกับปรัชญาตันตระค่อนข้างลึกซึ้งค่ะ ในมุมของอโฆรีนะคะ พิธีกรรมเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของกามารมณ์โดยตรง แต่มันเป็นการฝึกจิตในระดับที่สูงมากๆ เพื่อให้ก้าวข้ามความคิดเรื่องบาปบุญคุณโทษไปเลย แล้วก็เพื่อควบคุมพลังงานทางเพศ ซึ่งตามหลักตันตระเนี่ยถือเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่มาก ให้เปลี่ยนไปเป็นพลังทางจิตวิญญาณแทน
อ๋อ
ค่ะ เพื่อทำลายกิเลสตัณหาความยึดติดในเรื่องเพศ ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ ของมนุษย์ การที่ปฏิบัติกับเพศหญิง ก็มาจากหลักคิด เรื่องพลังงานคู่ตรงข้ามชายหญิง ตามแนวคิดตันตระ ไม่ใช่เรื่องความพึงพอใจทางเพศแบบโลกโลกทั่วไปนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือทุกอย่างมันก็มีตรรกะในมุมมองของเขาเอง ถึงแม้ว่าจากมุมมองคนนอกอย่างเรา มันจะดูสุดโต่งมากๆก็ตาม และลักษณะภายนอกล่ะครับ ที่เรามักจะเห็นภาพเขาเปลือยกาย หรือนุ่งน้อยห่มน้อย ทาตัวด้วยเถ้ากระดูก ถือสามง่ามหรือตรีศูลเนี่ย อันนี้ก็สะท้อนแนวคิดเดียวกันด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนเลยค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกนี่คือ สัญลักษณ์ของการไม่ยึดติดกับเปลือกนอกโดยตรงเลย เป็นการปฏิเสธพวกบรรทัดฐานทางสังคม การเปลือยกายก็คือการกลับไปสู่ธรรมชาติ ไม่ปิดบังอะไร เถ้ากระดูกที่ทาตัวก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจตลอดเวลาถึงความตาย ความไม่จีรัง ส่วนตรีศูลก็เป็นอาวุธของพระศิวะ ทุกอย่างมันสื่อถึงการมุ่งเข้าหาแก่นแท้ข้างใน แล้วก็เป็นการท้าทายโลกภายนอกไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าวิธีปฏิบัติแบบนี้ ย่อมต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือถูกเข้าใจผิดไปเยอะมากเลยใช่ไหมครับ หลายคนคงมองว่าน่ากลัว หรืออาจจะมองว่าเลยเถิดไปจากหลักศาสนา
อันนั้นคือเรื่องจริงเลยค่ะ มีทั้งเสียงวิจารณ์ ความไม่เข้าใจ แล้วก็ความหวาดกลัวด้วยซ้ำ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีชาวฮินดูอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่ให้ความเคารพอโฆรีมากๆ เขามองว่าอโฆรีเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติที่กล้าหาญที่แบบดำดิ่งลงไปในด้านมืดของชีวิต ของความตาย เพื่อไปเผชิญหน้ากับความจริง ที่คนส่วนใหญ่มักจะพยายามหลีกหนีกัน พวกเขามองว่าอโฆรีคือคนที่พยายามจะทลายกำแพงของมายาอย่างแท้จริงอะค่ะ
พอฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะเห็นภาพรวมนะครับว่าอโฆรีเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของการเดินทางไปสู่การหลุดพ้น ผ่านเส้นทางที่ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ คือแทนที่จะหนีจากสิ่งที่น่ากลัวหรือน่ารังเกียจกลับพุ่งเข้าหามันเลย เพื่อฝึกฝนจิตใจให้เป็นอิสระจากการตัดสิน การยึดติดใด ๆ ทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้เราได้ลองคิดกันต่อนะคะ ว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่สังคมตีตราว่าสุดขั้วหรือแม้กระทั่งสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างเข้มข้น ลงลึกไปถึงแก่นแบบนี้ มันจะสามารถนำพาคนเราไปสู่สภาวะการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณที่แท้จริงได้จริงหรือเปล่า และวิธีปฏิบัติของอโฆรีแบบนี้ มันจะทอนให้เราเห็นถึงขีดจำกัด หรืออาจจะเป็นศักยภาพสูงสุดของความเชื่อ แล้วก็ความอดทนของมนุษย์ในมิติไหนได้บ้าง น่าคิดนะคะ